สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู GTo นะครับผมก็มี ลูกค้าเขา เอามาตรวจเช็คนะครับผมก็เขาซื้อมาเป็นมือสองนะครับผม นี่นะครับ ซื้อมามือสองแล้วก็สตาร์ทยังไม่ติดนะครับผมเขาก็เลยจะมาให้ตรวจเช็คดู ผมก็จะ เลย จะตรวจเช็คเบื้องต้นดูว่ามันเป็นกับอะไรนะครับผมก็เลย มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมดูสภาพนะครับ เก่า นะครับผม GTo เห็นว่าซื้อมา ในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับผมไม่มีเล่ม ถ้าขับแถวบ้านก็ใช้ได้อยู่นะครับผม สภาพ นี่นะครับ ก็ยังไม่เคยทำนะครับผมรุ่นนี้ เป็นสองจังหวะ เดี๋ยว ขอ รื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการรื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุนะครับผมว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับผม ก็ ตอนแรกนะครับผม ผมได้ทำการสตาร์ทนะ สตาร์ท สตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับผม ผมก็เลยมาเช็คเบื้องต้นนะครับผม คือเช็คไฟ อันดับแรกเลยเช็คไฟนะครับผม ไฟก็ออกดีนะครับผม ทีนี้ ผมก็เลย ไฟออกดีก็เลยมาเช็คคาบูนะครับผม <laughs> สุดท้าย หาคาบูก็ไม่เจอนะครับผมย้อนแสงหน่อยนะครับ หาคาบูก็ไม่เจอนะรุ่นนี้ไม่เคยทำครับผม ตอนแรกดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หา ผมก็คิดว่าคาบูอยู่ตรงนี้นะครับผม สุดท้ายมันไม่ใช่นะ GTo มันจะมีสายออกมานะผมนี่เป็นสายสายมาจากถังนะครับผม พอสายมาจากถังเสร็จ ผมก็เลยเห็นสายคันเร่งนะผม ดูเช็คตรงสายคันเร่งนะ สายคันเร่งมันเข้ามานี่ ผมก็เลยมันจะมีตัวครอบ นี่นะครับผม ตัวครอบแบบนี้ ผมก็เลย ผมก็เลยอ๋อผมก็เลยได้ถอดเนี่ยครับผม เลยถึงบางอ้อนะครับ ถอดมา คาบูอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เกือบหลงเหมือนกันหาคาบูไม่เจอ เพราะไม่เคยทำ พอผม ถอดกรอบเสร็จใช่ไหมครับผม เห็นคาบู ผมก็ได้ทำการสตาร์ท น้ำมันก็ออกนะครับผม สตาร์ทติดนะครับผม สตาร์ทไปสองครั้งติด แล้วดับเร่งไม่ขึ้น สตาร์ทติดดับเร่งไม่ขึ้น นี้ผมก็เลยว่าจะถอดคาบู จะถอดคาบูมาล้าง แต่ผมก็ยังไม่ได้ถอดนะ ผมก็เลยดึงสายมาดูนะครับผม ดึงสายมา แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันนะครับผม สุดท้ายนะครับผม นี่นะครับ มีแต่คราบสนิมเลยนะครับผม ผมก็เลยง่ายๆนะผมก็เลยเช็คง่ายๆ เอาขวด มาเจาะสายน้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ลงมาสตาร์ทดูครับผมสตาร์ทสามทีครับ ติดเร่งขึ้นปกติเลยนะครับ เร่งขึ้นเลยเลยได้รู้ว่า นี่สาเหตุหลักนะครับผม เกิดจากน้ำมัน น่าจะเป็นรถ อันนี้น่าจะเป็นรถจอดนาน น่าจะเป็นรถจอดนานที่เขาจอดทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ใส่น้ำมัน มันเลยทำให้เกิดคราบสนิมนะ น้ำมันก็น่าจะเสีย นี่นะครับ แล้วปัญหาที่เจออีกก็คือนี่ตัวนี้ มาดูใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เวลาเราหมุนหมุนหมุนตึงอ่ะ หมุนรัดตึงอ่ะสายคันเร่งนะครับ มันจะบิดไปแล้วมันจะค้าง ค้างอยู่เลย เนี่ยค้างอยู่เลย มันต้องคลายนะ คลายให้มันหลวมๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะเนี่ย เนี่ยแล้วเราก็กลัวมันจะหลุดไง ไม่ใช่อะไร มันกลัวจะหลุด ก็ต้องมาไล่เช็คตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เครื่องก็ดีนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับผม อันนี้ก็สตาร์ทเสร็จไปแล้วนะครับผม เครื่องก็โอเคนะครับผม แต่ผมลองขับ อันนี้ผมก็ได้ลองขับดูแล้วนะ นี่ คอเบี้ยวอีกนะครับผม เบี้ยวแรงมาก ก็หนักอยู่นะครับ คันนี้ ก็ยังว่า เพราะว่าคนลูกค้าที่เขาเอามาซ่อมคือเขาอยากได้นะ เขาบอกว่าเขาชอบมากรุ่นนี้ เลยเขาก็เลย สู้ซื้อมานะครับผม เพราะว่าตัวนี้อ่ะ ไปหมดแล้วครับ พวกลงพวกล้อ โครงอะไรผุหมดนะครับผม ท้ายผุ คอเบี้ยว เบี้ยวแรงด้วยนะครับผม แต่เครื่องถือว่าดีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้ก็ มีแค่นี้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะผม ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ